สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม อันนี้มาตาม แฟนเพจอีกแล้วนะครับเคยมาหน้างานหน่อยนะครับ นี่อยู่ที่หน้างานขุดสระนะครับตอนนี้เป็นทีมงานของ RS นะครับ นี่ก็เพิ่งเริ่มนะครับได้ยังไม่ถึงสัปดาห์เลยประมาณ3วัน4วันได้นะครับ อันนี้ข้อมูลยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวค่อยถามอีกที ว่าประมาณกี่ไร่นะครับเห็นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้แกจะเลี้ยวไปข้างหลังนิดนึง แล้วก็ข้างหน้านี้สุดนู่นเลยนะครับที่เป็น อาจจะมีแถบ บ้านนะครับที่เขาถมที่อยู่ก็จะสุดตรงนั้นนะครับก็ไกลอยู่เหมือนกันตอนนี้ ผมเดินไปเมื่อกี้ก็เกือบประมาณเขาวัดจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ ประมาณอยู่ที่ต้นไม้นี้ก็ประมาณ400 เมตรได้ แล้วก็วนไปนะครับ จากที่แมคโครอยู่แล้วก็ไปสุดที่ ไอ้แคดดี อยู่ฝั่งนู้นกับรถดำนะครับก็สุดตรงนั้นเลย อาจจะ500 เมตรได้นะครับความกว้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จากขั้นฝั่งนู้น ถึงขั้นที่รถบดอยู่นะครับ กะไว้ก็ประมาณ50ลองคำนวณคูณดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับว่าเฉลี่ยแล้วออกประมาณกี่ไร่นะครับ อันนี้ยังไม่ อลังการสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่างานแกเพิ่งเริ่มนะครับเดี๋ยวไว้แกขุดท้องขุดอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกทีหนึ่ง ได้เห็นรถวิ่ง พวก10 ล้อ6 ล้อน่าจะมาอีกนะครับ อันนี้เป็นค่ายของโกเบกับแคทนะชนกัน ตรงนั้นที่แกขุดนะเป็นขี้เลนนะเป็นบ่อเก่านะครับ ไอ้ส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นนานะขั้นนา เดี๋ยวก็จะขุดลอกแล้วก็เอาดินที่ขั้นนาเนี่ยมาถมแทนที่นะทำเป็นขั้น เขื่อนนะครับสันเขื่อน นี่ก็ต้องถ่ายแบบรีบๆแบบพอดีมี งานด่วนต้องไปขนส่งแป๊บหนึ่ง กลัวขนส่งปิดนะครับนี่ก็ประมาณบ่ายครึ่งแล้ว เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตทีหลังนะครับ ได้อยู่นานๆหน่อยจนถึงเลิกงานนะครับ320D คันนี้ เป็นเช็คนอกนะสเปคญี่ปุ่นแท้เมื่อกี้ผมไปดู เทมเพลตแกแล้วนะครับ เป็นตัว 320D ขีด E นะครับไม่รู้ขีด E นั้นหมายถึงสเปคอะไรนะครับ ถ้าใครรู้นะครับลอง คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับรายละเอียดคำว่าขีด E นั้นไอตัวเช็คนอกสเปคญี่ปุ่นนี้ หมายถึงอะไรนะครับ เมื่อกี้ก็เล็กนะครับสเปคนอก ประมาณ 0.8 นะครับ ช้านะเมื่อกี้นี่ตัก กว่าจะเต็ม ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ส่ง24มานะครับเซต VZ เดี๋ยววันนี้ถ่ายฝั่งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปฝั่งนู้นครับฝั่งด้านหลังของผมเดินไปให้สุดเลย อันนี้เอาดินจาก ท้องนานะครับลอกมา พื้นนามาแล้วก็มาเทตรงนี้ทำเป็นทางให้10 ล้อวิ่งครับ จะได้วิ่ง ตักขี้เลนครับ นี่ครับเป็นบ่อเก่าครับแก ตัดขั้นไว้นะครับกันน้ำ ไม่รู้ฝั่งนี้จะทำหรือไม่นะครับไม่แน่ใจน่าจะทำเหมือนกันเดี๋ยวค่อยดูครับ แต่เห็นไม่มีระดับปะไว้นะครับไม้ น่าจะสุด เท่านี้หรือเปล่า โอ้โห อันนี้อยู่ที่ การวางแผนงานนะครับแล้วแต่จะใช้วิธีไหนนะครับ ได้หมดเลยนะครับแต่ว่ามันจะเร็วหรือช้าเท่านั้นเองในการดำเนินงานให้เสร็จนะครับ อย่างทีมงานนี้เขาใช้ ดินจากที่แข็งครับเอามาถมไว้ แทนที่ขี้เลนนะครับจะได้ตักออกนะครับ โอ้ โคตรโหดเลยโชเฟอร์ ในปลาก็เยอะเหมือนกันน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยดู ตอนท้ายๆแกลอกออกหมดเลยนะครับมันจะมีปลาหลงๆเลยอยู่ แกจะตั้งที่สูบน้ำนะครับ จะสูบน้ำตรงนี้ โอเคทีนี้แกจะยกเครื่องสูบน้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ